นี้นะคะ คอเสื้อเช่นเคยนะ ตัวนี้เป็นของลูกชายนะ เพราะว่าก็มีสิวที่คอเนาะ นี่จะเป็นคราบเลือดเก่า แล้วก็ทั้งเลือดทั้งหนองนะ แล้วก็คราบไคลนะ ตรงนี้ เป็นคนละตัวกับตัวที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าคนละตัวนะคะ อ่า ก็มีความเหลืองตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ คราบเหลือง แล้วก็มีคราบ หยดนิดๆนะคะ สีน้ำตาลตรงนี้ แล้วก็ชายเสื้อนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยเคยเอาไปซักที่เครื่องซักผ้า โดยที่ใส่น้ำยา ซักผ้าขาวลงไปแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ออกนะคะ ใช้ผงซักผ้าขาวลงไปปั่น คือจางลงได้แค่นี้ค่ะ ก็คือว่า ไม่ไม่ออกนะคะ วันนี้ก็จะมาขจัดคราบเลือดนะคะ ตรงคอเสื้อนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสิวที่คอเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาขจัดคราบกัน อันนี้เป็นคราบเลือดนะคะ สวยจะ ลงไปก่อน คราบเลือด คราบเหลือง แต่ครั้งนี้สวยจะไม่ค่อยขยี้มากนะ สวยจะแปะไว้นานๆเลย เคยซักแล้วไม่ไม่ออกนะคะ ตัวนี้ตรงคอเสื้อเนี่ย แปะไว้เยอะๆ <laughs> ความเหลือง ตรงคอเสื้อด้วยนะคะ แปะทิ้งไว้ ตรงนี้คราบเหลืองนะคะ ตรงนี้ก็คราบเหลือง ใส่ไว้ชุ่มๆเนี่ย คราบเหลือง ตรงนี้นะ เห็นไหมเป็นจุดเล็กๆ ใส่ลงไป ครบหรือยัง ตรงนี้ด้วย ใส่ลงไป ตรงชายเสื้อนะคะ จุดเล็กๆ ก็ต้องให้ความสำคัญ อ่ะ ตัวแรกนะคะ สวยจะยังไม่ขยี้ก่อนนะคะ สวยจะเอาแช่ไว้ก่อน หมักไว้ก่อน ตัวนี้ไม่ค่อยชุ่มเท่าไหร่เนาะ แต่ว่า นี่นะคะ คอเสื้อ จำได้ไหมคะ ตัวนี้ นี่เป็นไง คราบเลือด คราบเลือดออกไปแล้วนะจ๊ะ นี่แช่ไว้แบบ ไม่ชุ่มนะจ๊ะ เดี๋ยว จะแช่ไว้อีก เห็นไหมขยี้สองสามทีคราบเลือดหายไปเลยนะคะ ของลูกชาย ความดำของคอเสื้อ หายไปแล้วนะจ๊ะ แต่จะยังไม่ขยี้มาก จะใส่ จะแช่ชุ่มๆจะได้ออก ดีๆนี่เสื้อยังใหม่นะ เสื้อลูกชายค่อนข้างอยากจะรักษาเพราะว่า หาไซส์ยากนั่นเองเพราะเขาตัวอ้วนเนาะ เสื้อผ้าคนอ้วนแล้วก็หายากนะ หาไซส์ยาก ก็เลยต้องถนอมให้เขาหน่อย เห็นไหมคะว่าตรงนี้เป็นรอยหายไปแล้วนะจ๊ะ นี่หายไปแล้ว หมดหรือยังเฮ้ยตัวนี้ออกไวอ้อนี่เหลือตรงนี้อีกนิดนิดนึง อ่า เฮ้ออกไปเลย ออกไปเลย ตรงนี้นะคะชายเสื้อเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยสองจุด ออกไปแล้ว อ่าตัวนี้ ตัวนี้ผ่านแล้วนะคะเอาเอาเอาอะไรอยู่ข้างหลัง อ้าวมองไม่เห็นนะคะจุดนี้ บังตา หายไปแล้ว ตัวนี้ขจัดคราบเลือดนะคะเรียบร้อย ไม่มีแล้วนะจ๊ะ จุดเล็กๆเอา ใส่ลงไป เรียบร้อย นี่ง่ายนิดเดียว คอเสื้อก็หายแล้ว โอเค ก็เหลือแค่หมักไว้นะคะ หมักไว้ผงซักฟอกนะคะ เบกกิ้งโซดาใส่ลงไป ตัวนี้ก็คราบเลือดหายไปแล้ว นี่เห็นไหมหายไปแล้วนะคะ แช่ไว้ แช่ทิ้งไว้เลยค่ะเป็นสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ มีใครจำตัวนี้ได้บ้างเอ่ยนี่เลยตัวใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ใช่ของใครของลูกชายเราเองนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูกันเลย ตัวนี้นะคะก็จะมีปัญหาตรงคราบเลือดนะคะที่อยู่บนคอเสื้อนะคะ หายไปแล้วเห็นไหมว่าสะอาดใหม่เลยนะคะ ขาวจั๊วะนะคะแล้วเขาก็จะมีคราบเหลืองบ้างอยู่ด้านหน้านะคะแล้วก็เป็นจุด เล็กๆนะคะ สามสี่จุดเล็กๆนะคะตัวนี้คราบไม่เยอะแต่ว่าตัวนี้เน้นเรื่องคราบเลือดนะคะเป็นเพราะว่าลูกชายเป็น แผลที่คอนะคะเขาก็เลยมีเลือดนะคะนี่นะคะสูตรนี้ก็ซักคราบเลือดได้ออกเช่นกันนะคะเห็นไหมคะว่าขาวใหม่สะอาด น่าใช้เหมือนเดิมจ้า อย่าลืมนะคะเพื่อนๆจ๋ากดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้สวยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ